สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ โอ้ยเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่หวยรัฐบาลออกไปแล้วเนาะ ท่านผู้ชมก็ใจจดใจจ่ออยู่กับ เลขหางประทัดปู่พญาเต่า ตอนแรกกะบ่ปานใดดอกท่านผู้ชมพอดีไปจุดเลขหางประทัดอยู่ปู่ขุนหาญแห้งตรงกันคักครับห้าห้าหนึ่งกับเจ็ดแปดท่านผู้ชมเอ้ยที่นี่ก็ หวยรัฐบาลก็ออกไปแล้วเนาะก็ ผมก็ ขาอ่อนปวกเปียกไปนำเนาะท่านผู้ชมเนาะก็บ่คิดว่า หวยรัฐบาลจะออกไปส่งนี่เนาะ จังใดก็ ขอแสดงความเสียใจนำเด้อท่านผู้ชมจังใดก็บ่ฮู้สิว่าจังใดเนาะผมก็เว้าบ่ถูก ก็ เห็นใจทุกๆท่านทุกๆคนล่ะครับเพราะว่าทุกคนก็หวัง ว่าอยากจะมีโชคกับอ่าปู่พญาเต่าในงวดนี้เนาะหวังคักหวังอย่างคักเลยล่ะจน บางวันหวยรัฐบาลออกก็จนบ่ได้ไปเฮ็ดการงานล่ะครับก็รอฟังโชคลาภอยู่นี่ล่ะเพื่อ สิได้โชคนำปู่พญาเต่าแน่เนาะแต่ว่าก็ ผิดหวังอยู่ครับท่านผู้ชมเลขปู่พญาเต่าเพิ่นบ่เข้า แต่ว่าเห็นน้องอามเพิ่นลงไปบางวันเลขหัวหมูเข้าเด้ครับที่หัวหมูที่ไปถวายปู่พญาเต่าเห็นเป็นเก้าหกสองน่ะตัวใหญ่เติบครับ เก้าหกสองอยู่หัวหมูหรือว่าปู่พญาเต่าเพิ่น บ่ทันให้เลขหางประทัดบ่เว้นไปจักงวดสองงวดหรือจังใดล่ะแต่ว่าก็ เฮาก็คอย ขอโชคลาภติดตามปู่พญาเต่าไปไปเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ ผมก็บ่ฮู้ว่าเราสิให้โชคเต็มๆ แบบเก้าหนึ่งเก้า บ่ฮู้ว่ายามใดสิได้แบบนั้นอีก แต่ว่าก็ ให้ท่านผู้ชมให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับคือ มันบ่มีหยังแน่นอนเลยในชีวิตคนเฮา ของที่ว่าแน่นอนมันอาจจะบ่แน่นอนก็ได้ครับ มีได้มีเสียอิหยังกะมันก็เป็นของธรรมดาเนาะเฮาก็ต้อง อ่าเผื่อใจไว้ เวลาผิดหวังนะครับจักหน่อยหนึ่ง เวลาเฮาผิดหวังเฮาก็สิบ่ได้เสียใจแฮงเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปลุกขึ้นมาสู่ใหม่ครับยังมีโอกาสอยู่ครับโอกาสเป็นของ เฮาเสมอถ้าตราบใดที่เฮายังลุกขึ้นมาสู่ เฮาก็มาขอใหม่ตามศาลต่างๆ แต่ว่าปู่พญาเต่าเพิ่นอาจจะให้เขาบ่ตรงเนาะงวดที่แล้วผ่านมาเมื่อวานนี่ครับเมื่อวานผมก็ บ่ได้ลงคลิปเนาะผมก็ยากอยู่ ก็เลยเช้านี้ก็เลยมาทักทายท่านผู้ชม อ่าอยากถามเบิ่งเป็นจังใดแหน่ ก็รู้สึกว่า ผมก็ เข้าใจครับว่าผิดหวังกันหลายท่านหลายคนอยู่แต่ว่า ยังมีอีกหลายศาลนี่ครับที่เขาจัง ปู่พานนี่ น้องอาร์มกับผมไปเขย่าเซียมซี่นี่เขาเต็มๆเลยครับครั้งแรกนี่ได้เขย่าได้เจ็ดสี่ ไม้แรกนี่ได้เจ็ดได้ที่สองได้สี่ แล้วเขย่าครั้งที่สามนี่หลุดออกมาพร้อมกันครับเลขเก้าตกลงก่อน เลขหกตกลงที่หลังครับแต่ว่าหลุดพร้อมกันได้เก้าหกเข่าเต็มๆเลยครับ เก้าหกเลขเซียมซี่เข่าเต็มๆเลย ถือว่าเข่าคักอีหลีครับปูพาน
ได้หมายเลขเก้า หมายเลขสี่ได้หมายเลขหก
เดี๋ยวเด้อ
เจ็ดสี่เก้ามีเจ็ดมีสี่มีเก้ามีหก
สองไม้แรกได้เจ็ดสี่เนาะ สองไม้หลังนี่ล้นพร้อมกันครับท่านผู้ชม
ครับผม
ได้เป็นเก้าหก เก้าหกเจ็ดสี่กับเก้าหก
ครับผม
เจ้าแม่หัวแดงครับเจ้าแม่หัวแดงเลขที่ขึ้นอยู่หินเพิ่นนะครับ เห็นเป็นสามหกเก้าสามหกห้าหรือสามหกแปดอีหยังนี่แหละครับ แต่ว่าหกกับเก้านี่ชัดแห้งครับท่านผู้ชมแต่มันก็เบิ่งได้หลายรูปหลายแบบนะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมวิเคราะห์แล้วก็ ติดตามรับชมไปเบิ่งว่าเลขแต่ละหม่อง ตาคนเฮาบ่คือกันครับท่านผู้ชมอาจจะเห็นเป็นหกห้าอีกท่านหนึ่งอาจจะเป็นเป็นหกเก้าหรือหกแปดก็ได้ครับ มันเป็นไปได้ทุกอย่างครับเพราะว่าเลขที่เห็นมันก็บ่ได้ว่าชัดเจนอีหยังมันก็ออกล่างๆแล้วก็ปู่ขุนหาญครับท่านผู้ชมถึงแม้ว่าเลขหางประทัดบ่เข้า แต่ว่าเลขธูปเลขธูป อ่าพอท้องรอบ่ได้จุดเลยครับเหมือนที่ว่า อ่ามีท่านผู้ชมเพิ่นแวะมากราบไหว้เพิ่นจุดไว้ครับ ได้หกเก้าเก้าครับช่วงที่ไปจุดเลขหางประทัดพอดีเลยครับบังเอิญไปเห็นพอดีหรือว่าเลข เพิ่นจะให้ เพิ่นจะให้แบบนี้ก็บ่ฮู้กันครับ ธูปที่จุดไว้ก็ยังบ่แตกครับเห็นเป็นหกเก้าเก้าครับ เข้าเต็มๆเหมือนกันครับ นี่แหละครับผมถึงว่าอยากให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ไป หลายๆหม่องแล้วก็ วิเคราะห์เบิ่งถ้าเฮาไปเพ่งเล็งอยู่จุดเดียวหลายเกินไป เวลามันผิดพลาดหรือ บ่เข้าเฮาก็สิเกิดความเสียใจแล้วก็น้อยใจถึงว่า จังใดก็ ล้มไปแล้วเฮาก็ลุกขึ้นมาใหม่เนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็แสวงหาโชคกันต่อไป คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชม ให้กำลังใจทางช่องนุ่มอาร์มคนเดิมอามพล channel พ่อท้องรอหรือเบาใช่ มามาโดยตลอดขอบคุณหลายๆอีหลีครับ ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชม โชคดีบ่ว่าสิเป็นโชคดีทาง รับโชคจากหวยรัฐบาลหรืออาจจะโชคดีทางอื่น บ่แน่ได้อครับพี่น้อง เอ่อ ถึงแม้ว่าหวยหวยรัฐบาลออกไปแล้ว เฮาอาจจะบ่โชคดีแต่ว่า เกิดลูกอยู่กรุงเทพเงินเดือนเพิ่นออกเพิ่นส่งมาให้ใช้จังซี้จักหมื่นหนึ่งก็ถือว่าเป็นโชคได้ครับแล้วก็พ่อแม่ที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แล้วหายจากป่วยนี่ก็ก็ถือว่าเป็นโชคคือกันครับใหญ่คือกันครับท่านผู้ชมก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับเดี๋ยวงวดหน้าสิบหกมิถุนายนปีหกห้านี่ก็ ค่อยมาลุ้นกันต่อครับว่าผมสิไปขอศาลหม่องใดแน่แล้วก็ค่อยมาเบิ่งกันว่า เลขสิเข้าบ่หรือ จังใดกะคอยติดตามรับชมกันเนาะท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรงเด้อขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม